เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทาง พระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ ปลือตา นิดๆ พอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเราเนี่ยให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ให้ใจไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็ รวมใจกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ย ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรานะจ๊ะ แล้วก็เป็นตำแหน่งสำคัญ คือเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ในเส้นทางสายกลางภายใน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว เมื่อบารมีของท่านเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ย ใจของท่านจะกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย หยุดนิ่งอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หยุดนิ่งอย่างเดียว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้นะจ๊ะ อย่างสบายๆ พอถูกส่วนเข้าใจก็ตกศูนย์ เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรมดวงแรก ปรากฏเกิดขึ้นที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7ลอยขึ้นมา อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ ปรากฏเกิดขึ้นมา เป็นดวงใสๆ ท่านก็นิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปเลย นิ่งอย่างเดียว ใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในตรงกลางของกลาง และท่านก็เห็นดวงธรรมในดวงธรรม เห็นกายในกายเนี่ย ซ้อนๆกันอยู่ภายใน จนกระทั่งเข้าถึง กายธรรม ซึ่งมีลักษณะที่สวยงามมาก เกศดอกบัวตูม ใส เกินความใสใดๆในโลก ไปเห็นไปตามลำดับ ตั้งแต่กายธรรมโคตภู กายธรรมโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามีจนกระทั่ง ถึงกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วาใส บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ แล้วท่านก็ทบทวน สิ่งที่ท่านได้บรรลุตลอด หลังจากที่บรรลุแล้ว ทบทวน ซ้ำไปซ้ำมา ทบทวนไปเรื่อยๆ ไม่ถอนถอยเลย แล้วก็ได้นำมาถ่ายทอด เรื่อยมา ก็มีผู้บรรลุ มรรคผลนิพพานตามท่านกันมากมาย เพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานนี้อยู่ภายในตัวของเรา ของมนุษย์ทุกคนในโลก แต่เราไม่รู้ตัวของเราเพราะพยายามมาปิดบังเอาไว้ เอานิวรณ์ทั้งห้ามาบดบังเอาไว้ แล้วก็ตรึงใจเราไปติดกับ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์โลกภายนอก ให้เพลิดเพลินอยู่กับโลกภายนอก แล้วก็เอากฎแห่งกรรมก็มาบังคับ กฎเกณฑ์ต่างๆสารพัด เพื่อให้ มนุษย์หลงทาง จากพระนิพพาน หนทางมรรคผลนิพพาน แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดแบบผู้ไม่รู้ ในวัฏสงสารนี่ อย่างยาวนานทีเดียว จนกระทั่งท่านได้มาโปรดเทศนาสั่งสอน ผู้ที่มีบารมีแก่ๆก็ได้บรรลุ มรรคผลนิพพานตามท่านกันมากมาย เพราะฉะนั้นก่อนที่ เราจะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระในวันนี้ ซึ่งเป็นวันพิเศษ เปิดศักราช ขึ้นปีใหม่ เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับปีนี้เนี่ย ให้ดีกว่าปีที่ผ่านมา เพราะเราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีเท่านั้น สิ่งอื่นไม่ใช่ ดังนั้นปีนี้ต้องดีกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งก็มีสัญญาณที่ดีที่เราได้สั่งสมบุญบารมีกันมาตลอด ตั้งแต่ ตักบาตรเมื่อเช้านี้ เรื่อยมาเลย ให้นึกถึงบุญเหล่านี้นะจ๊ะที่เราเริ่มต้นเปิดศักราชชีวิตใหม่เนี่ย ให้ใจมันปลื้ม และก็ต้องปลื้มทุกวันไปจนกระทั่ง365 วัน ไม่มีว่างเว้นจากความปลื้มเลย เพราะเราสั่งสมบุญบารมีกันในทุกๆวัน นึกถึงบุญจนกระทั่งเป็นดวงบุญใสๆปรากฏเกิดขึ้นที่กลางกาย เป็นดวงบุญใสๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ยิ่งกว่าเพชรที่เจียระไนแล้วนะ มีความใส อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆหรือเหมือนน้ำแข็งใสๆหรือเหมือนเพชรใสๆปรากฏเกิดขึ้นมาอย่างง่ายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ให้ใจ ของเราเนี่ย ไปรวมหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆที่กลางดวงบุญใสๆที่เราได้สั่งสมมานี่นะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสๆอย่างง่ายๆอย่างสบายๆไม่ชัดเจนมากก็ไม่เป็นไร แล้วก็ค่อยๆประคองใจ ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆโดยเสียงคำภาวนา ดังออกมาจากศูนย์กลางกายกลางท้องเรานะจ๊ะ เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนโดยไม่ต้องใช้กำลัง ในการท่อง เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน อย่างสม่ำเสมอ ประคองใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงบุญดวงนี้นะจ๊ะ นึกถึงดวงใสๆ ใจหยุดอยู่ที่กลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ใจเย็นๆ พร้อมกับบริกรรมภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง อย่าให้ช้าอย่าให้เร็วนักนะจ๊ะ เอาพอดีพอดี พอดีพอดีโดยไม่ต้องใช้กำลัง ในการภาวนา เหมือนเราท่องบนอะไรอย่างนั้นนะจ๊ะ อย่างนั้นเรายังใช้กำลังนิดนิด ให้เสียงคล้ายๆเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ดังขึ้นมาเองจากกลางท้องของเราเนี่ย สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ พร้อมกับผ่อนคลาย ใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจของเราจะได้ ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นจากการบูชาข้าวพระ ซึ่งจะเป็นบุญใหญ่ที่ จะตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร ติดตัวเรามาเนี่ย ให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนแปลงผังชีวิตใหม่ ไปสู่ชีวิตที่ เหมาะสมต่อการสร้างบารมี เพราะฉะนั้น ใจจะต้องหยุดต้องนิ่งอย่างง่ายๆอย่างสบายๆด้วยใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส อย่างแผ่วเบา อย่างละเอียดอ่อน อย่างนุ่มนวล ค่อยๆบรรจงนึกถึงดวงใสๆอย่างสบายๆผ่อนคลาย ใจเย็นๆสัมมา อรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ภาวนาไปจนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนาอีกต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ อยู่กลางดวงใสๆอย่างสบายๆอย่างผ่อนคลายนะจ๊ะ เมื่อใดที่เราเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาต่อไปอีก อยากนิ่งเฉยๆดังกล่าวนี้ เราก็ไม่ต้องภาวนา สัมมาอรหังอีก เรานิ่งอย่างเดียว แต่เราจะหวนกลับมาภาวนาใหม่เมื่อใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น ถ้าไม่ฟุ้ง เราก็นิ่งเฉยๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ อย่างสบายๆนะจ๊ะ ให้ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆจนกว่าเราจะกลั่นใจให้ใส ให้บริสุทธิ์ดีแล้ว เราก็จะได้พร้อมใจกันประกอบพิธี บูชาข้าวพระกันต่อไป ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ